ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีรถราคาถูกๆ ราคาส่งพ่อช้ามาแนะนำให้ชมอีกแล้วนะครับผม เป็น Honda City ปี ศูนย์สี่ นะครับ ราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรียกได้ว่าเป็นราคาตัดพ่อค้าเลยนะครับ ซื้อไปขายก็มีกำไร ซื้อไปใช้ก็คุ้มค่านะครับผม เป็นเครื่อง DSI นะครับ เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด มีเกียร์ไฟฟ้าที่พวงมาลัยนะครับ มีโหมดเกียร์ธรรมดา แอร์เย็นนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดภาษีไม่ขาด ปลายท่อซิ่งครับผม รับประกันรายงานตรงไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับผม พิกัดดูรถอยู่ที่สุขุมวิท หกสิบสี่ นะครับ สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับผม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกตรงที่ชื่อคลิปก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับผม ไม่พับไม่ยุบไม่มีรอยชนครับ ภายในเบาะกำมะหยี่นะครับ สวยๆเลย ครับผม นี่นะครับเบาะหลังพับได้นะครับ สีรอบคันยังสวยครับผม มีชุดสเกิร์ตแต่งรอบคันด้วยนะครับ ไฟตัดหมอก นี่นะครับ สียังสวยยังเงาครับผม คือซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้ ครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ